มาจ้าทุกคน มื้อนี้แม่เจี๊ยบพามากินปลานึ่ง ข้าวเหนียวกับแจ่วบ้านๆ ข้าวเหนียวติดมือดีๆ จ้ะ ปลานึ่ง คนเดียวเลยจ้ามื้อนี้ ขออนุญาตใช้มือเด้อ กินคนเดียว กับข้าวบ้านๆ จ้ะ แซ่บๆ กินส่ำนี้ล่ะจ้ะ มีดอกแคนำจ้ะ บ่ขมเลยจ้ะ ครับ เสียงตุน
แต่เล่นรอไปก่อน เล่นรอไปก่อน
มีกะหล่ำนำ สองไม้สองมือเลยจ้ะ ก้าง แซ่บแฮงจ้ะ มาเด้อจ้า ผู้ใดมักกับข้าวบ้านๆ แบบนี้ ฝากกดติดตามแม่เจี๊ยบ ตำยำตามแม่แหน่เด้อจ้า ขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะ เดี๋ยวไปกินต่อเนาะ